มายายมาโอ้โห เวลาต่อหน้าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ก็มึงให้มึงกินไปแล้วไม่เหรอไอสัตว์แกงเขียวหวานอีเหี้ย
ใช่แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานมึงจะแดกคนตีนแล้วแลบลิ้นอีเหี้ยมานี่มึง
แกงเขียวหวานหมูทอดด้วย
หมูทอดก็แดกหลอกแดกมึงมากูจะหวดให้มานี่มึงตอแหลมานี่ ทำให้จนดีแล้ว มึงจับนอนเลยจะเคี่ยนหลัง ฮะ อียายเอิงไม่โดนตีอะไรอย่างเงี้ยฮะอียายสักเคาะพอวุฒมึงโกหกกูได้ยังไงฮะอียายสักเคาะพอวุฒ ทำไม ฮะมึงโกหกกูสักเคาะพอวุฒทัง มึงโกหกกูสักเคาะพอวุฒทัง มึงมันโกหกหรือว่ายายสักเคาะพอวุฒทังสักเคาะพอวุฒทัง มึงมันมันโกหกอียาย อืม เฮ้ย สักเคาะพอวุฒทังมึงมันโกหกกูยายฮะไอ้ มึงบอกมึงจะไปไง ฮะ เอ๊ะเอ๊ะ ก็มึงจะไปไหมเหรออียาย ยายเอ๊ะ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  เอ๊ะอืม มึงมันตบัดสัตว์ มึงมันไม่มีสัจจะอีผีสักเคาะพอวุฒทังไม่ได้โดนตีมานานแล้วนี่ยายสักเคาะพอวุฒทังสักเคาะพอวุฒ ไอ้ยายนะฮะมึงเดี๋ยวมึงเจอยาย ฮะอีหอกหักพระแสงของเงาสักเคาะพอวุฒทังยกนี่ขึ้นมาเดี๋ยวมึงเจอยาย ยาย ยายยาย มึงมันตบัดสัตว์ยาย มึงมันคนตบัดสัตว์ ฮะ มึงแดกกูก็ให้แดกแล้วไง แดกแล้วบอกมึงจะไปไงให้ยายฮะ อย่างนี้แดกตีนไหม ไอ้ยาย ไอ้ อืม อืม เฮ้ย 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 ไหน โอ้ยย ยอมยังไง ไปยาย ไป ยี่ห้อ
เจ็บโอ๊ยเจ็บโอ๊ย
จะกูก็กูบอกมึง มึงอ่ะมึงอ่ะมันตบัดสัตว์ไงคราวนี้กูถึงตีมึงไง กูไม่ค่อยอยากจะตีมึงเท่าไหร่ยาย มึงต้องหลุดแล้วไอ้ห่ามันนานเกิน มันนานเกินนะ ยาย เอาแกงเขียวหวานเนี่ยทำให้แล้วหมูทอดด้วยอีเวน แดกซะอิ่มแล้วมึงไม่ไปได้ยังไง มึงบอกที่สาเหตุที่ไม่ไปอ่ะฮะ ก็ได้กินแล้วไง แล้วให้กินข้างหน้าด้วยไอสัตว์แดกข้างหน้าสำนักด้วย ฮะกูจำได้
ยาย
ฮะ
ยายไม่อยากไป
ทำไมยายถึงไม่อยากไปล่ะยาย
อยากไป
ฮะ
ยายอยู่อยู่กับเขา
จะอุยอะไร ไป เฮ้ย เฮ้ย ไป
โอ้ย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 
ไป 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 ไปยาย อีเวนอะไร นี่หอกแหกพระแสงของเงาเอาอีสัตว์ยายอียายอีเหี้ย ยาย โจบอกโจบอกกูเริ่มเมื่อยแล้วไอ้เหี้ย มึงอยู่ขาข้างนั้นแล้วมึงจะรับบทหนัก ไปจริงอ่ะเออ กูเห็นนิยายแล้วกูละอืม อืม ไป ไปเลย ไป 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 โอ้โหมันตอแหลยายไอ้เหี้ยออกไม่ได้มึงตอแหลแล้วไป ไป ไปเลยอียาย ไป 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 ไป
ยาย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 
ยายอะไร
ยายยาย
ยายอะไร ยายอะไร ยายอะไร
ยายขออยู่ใต้ต้นโพได้ไหม
โพไหน
ยายอยาก
โพกูเนี่ยนะ มีหลายต้นเหลือเกิน เฮ้ยยาย ไปมาเดือดร้อนภาระเหมือนไรไอ้เหี้ย มึงไปเรียกเอาไปไอ้เหี้ยมึงออกไปเลยมึงเอาโพไหนให้มึงอยู่มึงออกจะไล่นี้ได้มึงไปเกาะเอาเลย เอาไหม มึงเอาต้นไหนบอกเดี๋ยวกูผูกผ้าสามสีให้อีสัตว์มึงเอาสามหรือเจ็ดถ้ามึงออกจริงเนี่ย
อยู่ข้างทางก็พอ อยู่ข้างทางก็พออยู่ข้างทาง
สารไหนวะกูมีสาร
อยู่ข้างทาง
ฮะ
อยู่ข้างทาง
ข้างทางไหนวะ ผมไปอยู่ต้นโพข้างทาง เอออ่ะ ไปไกลๆเลยไอ้เหี้ยต้นโพข้างทางมาอยู่เลย อีเวนมึงนี่หลายรอบแล้วไอ้สัตว์แดกเกงขวาน นี่ใต้ต้นโพแล้วไอ้เหี้ยหลอกแดกแดกจนอิ่มแล้วไอ้สัตว์ ไป
อยู่ใต้ต้นโพจริงๆ
ต้นโพไหนบอกมาก่อนมึงเอาโพไหน
โอ้ทางเข้านะ โอ้ทางเข้าทางเข้า
ของเขาอย่างเงี้ย
ทางเข้าปากซอย
ทางเข้าปากซอย สำนักเหรอ
ไอ้เหี้ยแต่ข้างหน้ามันไม่ใช่โพดิไอ้เหี้ยนั่นพูนทรัพย์
ครับ
ไอ้สัตว์มันโพเหี้ยไอ้โพอยู่นี่ อีเวน ไอ้นั่นเรียกต้นพูนทรัพย์ไม่ใช่โพอะไรงงไอ้เวนอะไร มึงอยากต้นไหนไม่เลือกเลย
อยู่ตรงนั้นจริงๆ
เอาปะมึงพาประคองไปมามึงไอ้เอกมึงพาไปอยู่งั้นป่ะให้ไปนั่งมึงพาไปนู่นเลยไปนั่งอยู่หน้าฟิวชั่นไหนไอ้ต้นไอ้ต้นที่กำลังจะตายอ่ะที่มันกำลังจะรอดอ่ะมึงพาไปเลย
ต้นปาก
อ่ามึงไปต้นไอ้ป่าป่ะไป มึงพาไปอ่ามึงประคองไปให้มันไปกอดต้นโพนู่นนะมันอยู่นั่นนะ จะได้ไปอยู่นะอ่าไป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 สั่งเสียงนู่นไปไอ้บาสไปมึงไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ยไปต้นโพไม่ใช่ต้นโพต้นพูนทับ นั่นทางเข้าอ่ะไป แล้วมึงไปเอาผ้าเพิ่มไป